สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการผ่าโลกฮวงจุ้ย ท่านผู้ชมครับวันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของตัวเลขอีกเช่นเคยครับแต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของตัวเลข0ครับ0เมื่อเจอกับ1เจอกับ2เจอกับ3เจอกับ4 5 6 7 8 9เป็นอย่างไรบ้างครับที่ท่านสงสัยนะครับว่าทำไมอาจารย์จึงบอกว่าพยายามอย่าให้มีเลข0อยู่ใน9ตัวเพราะว่าเลข0นั้นเป็นความว่างเปล่าและเกี่ยวกับเรื่องของโรคร้ายเชื้อโรคไวรัสนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเรียกว่าเหมือนหลุมอากาศฮะเราทำธุรกิจอะไรมาถ้ามีเลข0อยู่ไส้ใน9ตัวนะครับหมายความว่ามันจะเหมือนเราตกเหวเหมือนตกหลุมอากาศความมั่นคงไม่มีเหมือนยืนอยู่บนก้อนเมฆนั่นเองครับและเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยลองตามมาดูนะครับว่าถ้าเลข0เจอกับเลข1ถ้าเลข0เจอกับเลขเหล่านี้มีอะไรเกิดขึ้นตามผมมาครับท่านผู้ชมครับความหมายของเลข0เมื่อเจอกับเลข1 0110ความหมายก็คือเกี่ยวกับโรคหัวใจความดันโลหิตนะครับเส้นเลือดอุดตันในตาอัมพฤกษ์อัมพาตเกี่ยวกับโรคระบบเลือดด้วยนะครับต่อมาถ้า0เจอกับ2หมายถึงเรื่องกระเพาะอาหารเบาหวานซีสต์ต่อมน้ำเหลืองเต้านมนะครับระบบทางเดินอาหารริดสีดวงทวารฝีหนองแล้วก็ระดับน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยต่อมาครับ0330หมายถึงการผ่าตัดอุบัติเหตุการเกิดบาดแผลต่างๆการถูกทำร้ายกล้ามเนื้ออักเสบต่อมาเลข4004หมายถึงสมองความจำเลอะเลือนโรคประสาทโรคปวดศีรษะเกี่ยวกับปากและฟันปอดหืดและหูด้วยนะครับต่อมา5005หมายถึงกระเพาะอาหารสมองตับไตแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกระเพาะภายในครับต่อมาเลข6006หมายถึงมดลูกนิ่วไตกระเพาะปัสสาวะทางเดินปัสสาวะต่อมลูกหมากระบบในสตรีคอเจ็บหรือกามโรคนะครับแล้วก็ไร้สมรรถภาพทางเพศก็ได้นะครับแล้วก็ความว่างเปล่าเรื่องการเงินอย่างแรงด้วยนะครับต่อมา7007หมายถึงกระดูกปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้โรคประสาทสมองอัมพฤกษ์อัมพาตเจ็บหัวเข่าเจ็บหลังโรคผิวหนังเจ็บเส้นเส้นยึดปวดศีรษะบ่อยนั่นเองและต่อมาเลข8008ยังหมายถึงตับสุราเรื้อรังโรคมะเร็งโรคประสาทลมบ้าหมูหรือติดยาเสพติดต่อมาเลข90นะครับเข้ากันได้ดีไม่ส่งผลเสียในเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งของตัวเลข0คร่าวๆนะครับจริงๆเลข0เนี่ยยังมีข้อยืดยาวอีกมากมายทีเดียวนะครับหมายถึงเรื่องของเช่นว่า0เจอกัน1จะเรื่องไมเกรนปวดหัวบ่อยๆเป็นคนที่คิดมากนะครับหรือบางทีคิดลบคิดเครียดๆก็มีเรื่องกดดันก็มีอีกอย่างนี้ยืดยาวแต่นี่คือคร่าวๆให้ฟังว่าเลข0เข้าได้กับ9เท่านั้นเองแต่ไม่ได้หมายความว่า09อยู่ไส้ในนะครับเปิดได้0 90 อย่างนี้แล้วต่อด้วยเลขอื่นยังถือว่าไม่เสียครับท่านผู้ชมครับแต่เลข0นั้นถ้าเจอกับเลขอื่นๆนั้นผลร้ายทันทีครับเรื่องของสุขภาพถ้าส่วนมากนะครับนำมาเป็นอันดับต้นๆแล้วก็เงินรั่วเหมือนเราเหยียบหลุมอากาศนั่นเองครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องของตัวเลขนะครับซึ่งผมเองก็นำสาระดีๆมาฝากท่านวันละเล็กวันละน้อยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากท่านถ้าหากสนใจคลิปผมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่ากดติดตามให้ผมด้วยจะขอบพระคุณอย่างสูงด้วยบอกช่วยแชร์ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับและผมยังมีคลิปอื่นๆให้ดูกันอีกนะครับฟังกันอีกหลากหลายทีเดียวครับทั้งเรื่องตัวเลขก็ดีเรื่องฮวงจุ้ยก็ดีและที่สำคัญเรื่องเบอร์โทรครับท่านผู้ชมครับเรื่องเบอร์โทรเนี่ยมีความสำคัญที่สุดหากสนใจเรื่องเบอร์โทรไม่ว่าจะเป็นเบอร์มงคลเลขมังกรหรือเบอร์ประจำตัวท่านโดยการทักไลน์มาหาผมแต่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดและอาชีพมาผมก็จัดให้ทักไลน์มาพูดคุยกันนะครับแล้วผมจัดให้ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับลองไปหาดูก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราหาเป็นจัดได้หาเป็นก็ถือว่าดีแต่ถ้าหากหาไม่ได้จัดไม่เป็นผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องเบอร์โทรวางใจผมธ.วิโรจน์ 789 168 วันนี้สวัสดีครับ